เวลาคุณหยิบมาปุ๊บคุณได้เจอเนี่ย ตะกั่วต้องร้อยกว่าปีแบบนี้ ที่สำคัญเนี่ย ในหนังสือโบราณได้ลงไว้ว่าว่าพระปิดตาหลวงพ่อแก้วต้อง มีจาน ในรายการการประมูลในแต่ละที่ปิดตาพ่อแก้ว นะ เกินสองล้านหมด พอเวลาแกะออกมาให้ยนโฉมแล้วเป็นไงฮะ
พ่อแก้วคือวันเนื้อตะกั่วทันตัวหลวงพ่อแก้ว
โหแล้วดูองค์นี้มีจานด้วย
เนื้อผงกะลา
แท้ไหม
เนื้อผงกะลาเนื้อตัวอะไรทั้งก้อน
เอาว่าทันท่านเป็นใช้ได้ครับ
ตะกั่วน้องรัตนะ
นี่คือแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ อร่อยขาวๆมันเหมือนสุกเลยนะ ไปพูดกัน
นี่องค์นี้เป็นไง โอ้โหนี่รัวๆกันเลยทีเดียว นี่มีจานด้วย
เทยอดแบบนี้ทันพ่อแก้ว
นี่ หน้าใหม่วงการนะ ต้องบอกว่าที่อยู่หน้าจอตอนนี้ที่เห็นอย่างนี้ นี่ถ้าพี่ตูนอยู่ไม่พลาดแน่ เนื้อตะกั่วยุคต้น ใครๆก็รู้ครับว่านี่คือพระ นะราคาหลักล้านปิดตาที่แพงที่สุดของ วงการพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ อ้าว
แล้วก็ขอราคาเบาๆด้วยครับอาจารย์ได้ครับอ่า
รูปถ่ายอ่ะ เบาไม่ได้หรอกพี่ๆจ๋าเพราะรูปอย่างเดียวก็หลายหมื่น
รูปหลักหมื่น หลายหลายหมื่นด้วย เหรียญเหรียญก็เป็นหมื่นนะพี่ใช่ไหม
ใช่ เบาๆครับขอบคุณมากๆอ่ะหลังจาน
อ่า มีลงในหนังสือวัตถุมงคลพระเครื่องสยามพี่สอนอ่า
อันนั้นแน่นอน แล้วผมจะบอกพี่ๆนะ
เครื่องรางสยามอ๋อ
อ่าพี่ๆฟังผมนะรอยจานด้านหลังก็คือยันที่อยู่ในหลังเหรียญ
เก้า เก้ารุ่นนี้เก้าไป
เก่ากว่านั้นเยอะ
ใช่
เห็นไหม เก่ากว่าในเน็ตเยอะ
มาถอดออกอืม
อันนั้นถอดจากรูปนี้ไป เห็นป่ะรอยจานหลังเหรียญนะก็คือจานที่อยู่ใน
พอทองสุก
อ่าที่อยู่ในหลังเหรียญนั่นแหละ
ใช่ไหม พอทองสุกจานนะพี่อืม เก้ากว่าแล้วเพื่อน
นี่ ให้ไปเปิด ในโซเชียลใน Google
อืม
ไม่เจอรูปนี้หรอกรูปนี้มีน้อย
ไม่เจอ อืม เหมือนปูนาทำลูกสวิตโต
นะฮะดังนั้นใครที่ได้แขวนข้าวหลามตัด ปู่เอี่ยมรูปนี้เหรียญสิบเหรียญยังไม่เท่ารูปบานเดียว
ถูกต้องเลย
อ่าเหรียญสิบเหรียญยังไม่เท่ารูปบานเดียวเพราะเหรียญนะมีโอกาสเจอแต่รูปอะเนี่ย
จ้า
บางทีทำแค่สิบสองบานคือโหลหนึ่ง
คำว่าเริ่มมาแล้วนะครับเปิดแรกมาเวลาเดินจ้าคำว่าเริ่มมาแล้วนะครับ มาแล้วครับเปิดแรก เจ็ดพัน บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ เจ็ดพัน บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว โอ้โหค่าทองก็เป็นหมื่นแล้วอาจารย์
เอาว่ารูปเนี้ยประเมินค่าไม่ได้ผมบอกเลย
มาที่ หนึ่งหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ หนึ่งหมื่น บาทมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับราคาสุดท้าย
ใครที่แขวนเหรียญข้าวหลามตัดซื้อเหรียญข้าวหลามตัดรูปใน Google ยังไม่มีเก่าเท่าบานนี้ผมบอกให้แล้วบานเนี้ยหลังจานเพราะสร้างอ่ะเนี่ยอันเนี้ยต้นแบบของเหรียญข้าวหลามตัด
มาที่ สองหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ ลูกไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ครับอ่าอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ สองหมื่น บาทมาที่ สองหมื่นสองพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ สองหมื่นสองพัน บาทแล้ว
เพื่อนๆต้องเข้าใจนะเหรียญเนี่ยสร้างในยุคหลวงพ่อทองสุขถูกป่ะแต่รูปเนี่ยเขาถ่ายมาก่อน รูปนี้มีมาก่อน เหมือนรูปพ่อแทนที่เอามาแจกตอนงานศพด้วยอ่ะ คือรูปอ่ะทันพ่อแทน รูปต้องสร้างมาก่อนจึงมีเอามาแจกได้ เหมือนผมเนี่ยทำเหรียญดวงอ่ะถูกป่ะ บางทีอ่ะเหรียญดวงที่ผมเอามาแจกอย่างงานทำบุญบ้านหรืองานแล้วแต่
ใช่
ก็คือสร้างมาก่อนแล้วห้าหกปี เท่าไหร่นะ
มาที่ สองหมื่นสองพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สองหมื่นสองพัน
ไม่ไหวคงไม่ได้ละครับถ้าเป็นรูปนี้อะ ไม่ไหวคงไม่ได้ขนาดรูปย้อนยุคจังบานเป็นหมื่น
มาที่ สองหมื่นสี่พัน บาทครับหายากสร้างน้อยหลักสิบอ่ามาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทมาที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย มาที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่
อยู่ที่สองหมื่นห้าพัน
ตัดลงช่องไว้ด้วยตัดลงช่องไว้ด้วยเพราะการจะเจอรูปแบบนี้ไม่ง่ายไม่ง่ายแน่นอนครับ
มาที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่อาเรียครับราคาสุดท้าย
โอ้พี่พี่เพื่อนๆนะ
มาที่สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
นี่
ที่พี่พีรพันธ์มาที่ สองหมื่นหกพัน บาทมาที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทมาที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทที่พี่อาริยะครับปิดไปแล้ว ปิดไปที่พี่อาริยะนะครับ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาททวนโอ้โห
นี่
สองหมื่นเจ็ดพัน ไม่ทันนะครับ ใจเย็นนะพี่
พี่สมชายมีพิมพ์สองเจ็ดเจ็ดแล้วศูนย์ศูนย์ต่างหากเลยเหรอ นะ
กลัวลืม โอ้โห
อันไหนก่อน พ่อแก้ว
สมกับการรอคอยครับอ่าโอ้โห
ส่งกัน
ได้ดูพระหลักล้านแล้ววันนี้อ่า องค์ไหนก็เป็นล้าน ดุเดือดแน่นอนครับรอ หลวงพ่อเงินบางคานอ่า รอชมหลวงพ่อเงินบางคานได้ครับ
สวยนะ
อือหือ สามใบเถาสวยทุกองค์ อือหือ มาแล้ว คืนนี้มีแต่พระยอดนิยมของท่านเจ้าสัวอ่า โอ้ไข่ไข่โคตรสวย
ถือว่าไม่ ไม่เสียชาติเกิดในการเล่นพระในชาตินี้แล้ว
อือหือ
นะฮะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ตะกั่วนี้ถ้าไปเทียบกับ ยี่ห้าศตวรรษ คนละเรื่อง แท้ไหม
แท้ อ่าหลักล้านนะครับพ่อแก้วมาแล้ว
คือไม่มีราคากลางเพราะว่า ถ้าเขาไม่ค้าเขาไม่ขายอ่ะ
อืม
เขาก็เรียกแพง
อืม
ทำไมคุณต้องใช้ทะเบียนประมูลนะทะเบียนปกติก็ใช้ได้
ใช่
ทำไมคุณต้องขับซุปเปอร์คาร์ ทั้งนั้นที่รถธรรมดาคุณก็ขับได้ ยืนยันความ มีฐานะไง
พระปิดตาอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับหลวงพ่อแก้ว
นะถ้าที่เราต้องขับเบนซ์ขับ ซุปเปอร์คาร์ยืนยันความมีฐานะสอง การไปถึงจุดหมายได้รวดเร็วสามความปลอดภัยในการคุ้มครองชีวิต
อือหือ
พระเครื่องก็เหมือนกันครับ ในการที่คุณจะสะสมอะไรแล้วให้คุณเป็นสุดยอดคือคุณต้องได้ครอบครองของที่สุดยอด
ใช่
มาไอ้เจ้าแบงค์บอกนี่พี่
โอ้ชัดเลยมีจานเหมือนกันเลยองค์ในหนังสือยังไม่สวยเท่าองค์นี้เลย
เดี๋ยวตะกั่วมีไหมอ่ะ
ชัดเจน อือหือ
หลังจานเหมือนกัน
สวยมากโอ้โห พระยอดนิยมอ่าแท้ครับอ่าสุดยอดพระปิดตาเบอร์หนึ่งเมืองไทยผงคุกลักหลายล้านบาทเนื้อตะกั่วราคาพอจับต้องได้หลักแสนถึงล้าน โอ้โห ยอดนิยมเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
แล้วต้องหลังจานนะ
ใช่ จัดมาครับอาจารย์โอ้โหเต็มฟอร์ม
อ้าว
ตรงเนื้อตรงพิมพ์
โอ้โหองค์นี้
เดือด พี่ตูนตูนมาแน่ครับพี่วิบูลย์สบายใจมีในหนังสือรวมพระปิดตา
ผมจะบอกให้นะ ในในการประมูลในงานประกวดอะโรงเรียนในร้อยอะหรือที่ไหนก็แล้วแต่ปิดตาพระแก้วเนื้อตะกั่ว สองล้านขึ้นหมด องค์เนี้ย เนื้อตะกั่วร้อยกว่าปีแบบแท้ดูง่ายที่สุด แล้วดูรอยจาน ใช่ไหมแบงค์แล้วที่สำคัญต้องจาน แล้วถามว่าจานเก่าอ่ะไข่จะขึ้นทับรอยจานแล้วเห็นไหม ถ้าเกิดจานใหม่ถูกไหม
อืม
ไข่มันจะไม่ขึ้นทับรอยจานแบบนี้ เขียนราคาใส่มือ องค์เนี้ยยังไงอ่ะถ้าไม่ได้ไปไหนนะ ก็ต้องผมก็ต้องตัดตลับทองเก็บไว้อยู่แล้ว ก็บอกว่าผมไม่เสียชาติเกิดในการ เล่นพระแล้ว ผมพี่สมายบัฟก็ยังต้องมารายการนี้
คำว่าเริ่มมาแล้วเปิดแรกมาเวลาเดินจ้า เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
กดนาฬิกายังมือสั่นเลยผมอะ
มานะครับเปิดแรกห้าหมื่นบาทเวลาเดินแล้วมาที่ห้าหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ มาที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทที่พี่ธนา มาที่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทที่พี่
เพื่อนๆใส่
สุรศักดิ์อ่า
ใส่ไปถึงแสนห้าแล้วไม่ได้หรอกครับนั่นคือนี่คือพระเครื่องที่จะได้เจอตัวจริงยากมาก
มาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทที่พี่บีบอยครับราคาสุดท้าย
เป็นพระเครื่องที่จะได้เจอตัวจริงยากมาก การที่จะได้แขวนพระปิดตาพ่อแก้วเนื้อตะกั่ว นับองค์ได้ในประเทศไทยที่จะเจอแบบดูง่ายๆแบบนี้
บอกตรงๆนะครับของอาจารย์สวยกว่าองค์ในหนังสือด้วย อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับไอ้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย นะครับ อยู่
สวยหรือไม่สวยไม่สำคัญเท่าองค์นี้ ครบตามตำราเนื้อดูง่ายหยิบมานี่คนที่ไม่เคยเห็นพ่อแก้วแท้ๆได้เจอองค์นี้จะอุทานในใจว่าอ๋อแท้เป็นแบบนี้นี่เอง เนี่ย
มาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นไอ้มาที่หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันบาทมาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทมาที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันบาทครับ
ถ้าเอาจริงๆนะ ยังไม่ได้ครึ่งองค์เลยครับ
อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันบาทที่พี่ สุรศักดิ์นะครับราคาสุดท้าย
แล้วการที่ ได้มีพระยอดนิยมแบบนี้นะผมบอกคุณเลย เนี่ย แขวนไปที่ไหนมีแต่คนไม่ต้องไปไม่ต้องไปเสนอขายมีแต่คนให้คนมาตามมีใบสั่งให้คนมาตาม แล้วใครดูไลฟ์ย้อนหลังผมวันนี้องค์นี้จะเป็นอีกองค์หนึ่งที่อยู่ในหน้าจอสันขวาน จะเป็นอีกองค์หนึ่งที่อยู่ในช่องพระเครื่องสันขวาน แล้วผมพูดในไลฟ์นะตอนนี้เลยไม่เสียชาติเกิดที่ชาตินี้ผมได้เล่นพระเป็นเซียนพระ
หลักล้าน
พี่ฤทธิรงค์ยังต้องมาเอา
มา โอ้โห มาที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองแสนบาทมาที่สองแสนบาทมาที่สองแสนหนึ่งหมื่นบาทที่พี่ลิติลงอยู่ที่พี่ลิติลง สองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายสวัสดีพี่เฟื่องด้วยอยู่ที่พี่เฟื่องนะครับสองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายพี่เฟื่องมาแล้วมาที่สองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
เราใช้คำว่าเสียดายตังค์ไม่ได้พระ
มาที่สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับที่พี่สุพลมานะสังมาที่พี่สุพลมานะสังสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองแสนสองหมื่นบาทมาที่สองแสนสองหมื่นบาท
เป็น เป็นวันหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็น
อยู่ที่พี่เฟื่องนะครับสองแสนสองหมื่นบาทครับ
ราคาที่ใส่อยู่เนี่ยยังซื้อหนุมานพ่อกวยปีสองหนึ่งไม่ได้เลยยังซื้อ นะไม่ต้องพูดถึงว่าปิดตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะที่ใส่กันอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่านะ ได้เห็นได้เห็นของได้ใส่ นะแต่ถามว่าจะได้ครอบครองไหม นะ ยาก นี่จะได้ครอบครองไหมยากปิดตาหลวงพ่อแก้วองค์เนี้ย เข้าใจง่ายสุดในในในการเล่นพระแล้ว
ปิด ไปที่ พี่ เอ พี ต่อนะครับสองแสนสามหมื่นบาททวนโอ้โห พี่เฟื่องมาสองแสนสี่ไม่ทันครับรายการนี้
องค์เนี้ยนะ เก๋เพิ่มให้แสนหนึ่ง เป็นพระปิดตาพ่อแก้วคือเนี่ยไม่ให้เป็นพ่อแก้วจะเป็นอะไรแบงค์ แล้วเห็นไหมพ่อแก้วเนื้อตะกั่วแท้ๆเนี่ย เวลาคุณหยิบมาปุ๊บคุณได้เจอเนี่ย ตะกั่วต้องร้อยกว่าปีแบบนี้ ที่สำคัญเนี่ย ในหนังสือโบราณได้ลงไว้ว่าว่าพระปิดตาหลวงพ่อแก้วต้อง มีจาน ในรายการการประมูลในแต่ละที่ปิดตาพ่อแก้ว นะ เกินสองล้านหมด
พี่ต่อคมย่างกับแมสซี่อ่าโอ้โห พี่องค์อาจบอกว่าไม่ทันพี่องค์อาจนำชัยสวัสดีพี่องค์อาจนำชัยครับ อือหือใส่กันมันจัดโอ้โหอาจารย์ใจดีอยู่แล้วครับอ่า โอ้โหปิดตาที่จะเป็นทำตำนานของรายการอีกหนึ่งองค์ถ้าอาจารย์แบ่งให้ราคานี้ใครได้โคตรโชคดีครับอ่าโอ้โห
พี่พี่ เอางี้ ผมถามจริงๆว่าปิดตาเพราะแก้วเนื้อตะกั่วต้องเท่าไหร่ นะผมรู้ครับทุกการประมูลน่ะก็อย่างนี้แบงค์ การประมูลก็คือ จะใส่แพงกว่าทำไม นะการประมูลน่ะก็จะหมายว่าพระแสนหนึ่งแบงค์
อืม
ถ้ามีคนใส่อยู่สี่หมื่นเราก็ใส่แค่สี่หมื่นกว่าเราก็ได้พระไป นะ แต่กติกาของในรายการของผมอะผมเขียนราคาใส่มือไว้ไง
บอกอีกสิบรอบก็หลักล้านครับราคานี้เข้าตอกแตกยังไม่ได้โอ้โห วันนี้พระท่านจะเปลี่ยน
ผมบอกเลยนะ ปิดตาพ่อแก้วอะองค์เนี้ย นะผมเก๊ผมคืนให้แสนหนึ่งประกันตลอดชีวิตคือหยิบมาปุ๊บเนี่ยเก่ากว่าปูสุก หยิบมาปุ๊บเก่ากว่าวัดหนัง แล้วองค์เนี้ยยังมีประหลอดเดิมๆและที่สำคัญคือต้องมีจานถึงจะ ครบสูตร เนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าใครที่จะสู้ราคาองค์นี้แต่ผมว่าพระเครื่องนะ คุณคุณได้พระยอดนิยมเนี่ย คุณไม่ต้องพูดเลยว่าตังอะ ของคุณจะหายไปไหน ผมให้ในราคาที่ผมไม่ขาดทุนแล้วกัน ถ้าใครเอาปิดตาองค์นี้นะผมขอสามแสนหนึ่งหมื่นบาท ถ้าใครจะได้ปิดตาองค์นี้จากผมปิดตาพ่อแก้วยังไงคุณก็ต้องจ่ายหลักล้านที่เขาประมูลกันเป็นหลายๆล้านยังไม่มีจานเลย แล้วอันนี้คือประหลอดเดิมๆผมไม่อยากจะทำร้ายจิตใจหรือไม่อยากจะให้ไลฟ์วันนี้มันจืด
เท่าไหร่นะพี่
สามแสนหนึ่งหมื่นบาทกำไรหมื่นเดียว
ถ้าพี่ๆท่านใดปิดเอาสามแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับพี่ๆ
นี่แล้วถ้าปิดตาองค์นี้แขวนไปไม่เท่แขวนไปนะไม่ชอบไม่สบายใจเอามาคืนผมนี่ ผมจะตัดตลับทองล้อมเพชร
ปิดแล้วตามด้วยสามแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับอ่า
ผมบอกผมไม่เสียชาติเกิดในการเล่นพระแล้ว
พี่ตูนตูนบอกปิดอ่า
โอ้โหนี่
ราคานี้อาจารย์แบ่งให้สุดๆแล้วครับ สามแสนหนึ่งหมื่นผมบอกเลยครับราคานี้เบามากอ่า โอ้โห สวัสดีครับพี่ตูนตูนพี่ตูนตูนบอกปิดอ่า
นี่ แบ่งครึ่งได้ไหมแบงค์
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
เนี่ยฮะ
เอาแล้ว
นะครับต้องบอกว่ารายการนี้ต้องกราบขออภัย พี่ตูนตูนเลยเพราะว่าพี่ต่อเป็นคนประมูลได้
อืม
และพี่ต่อ ก็ปิดสู้มาสามแสนหนึ่ง
อ่า
แต่พี่ตูนเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงที่สุดในไลฟ์อยู่แล้ว นะครับ
ต้องขออภัยพี่ตูนตูนด้วยนะครับอ่า
นี่
โอ้โห
คือเอาง่ายๆว่าถ้าเป็นพี่ ตูนตูนใส่ประมูลปิดผมก็จะให้แบบนี้ หรือว่าเป็นลูกค้าท่านใดถ้าประมูลได้ นะแล้วก็ ใส่ขึ้นมาในราคานี้
อืม
ผมก็ต้องให้แบบนี้
อืม
นะฮะ ขอโอเคสามโอเคจาก พี่ต่อ แล้วผมเป็นคนทำรายการเนี่ยผมบอกเลยว่า นะพี่ตูนเนี่ยโอ้โหแบงค์ นักสะสมตัวจริงแล้วเก็บเฉพาะยอดนิยม แต่รายการเนี่ยพี่ต่อเนี่ย ประมูลตัวเลขสูงสุด แล้วแบ่งปันในราคาสามแสนหนึ่งพี่ต่อก็ปิดมานะฮะก็แล้วพี่ตูนตูนพิมพ์มาแบบนี้ยิ่งปลดล็อกให้บรรยากาศไลฟ์วันนี้ถูกไหม อบอุ่นอบอวน นะครับ ขอโอเคสามโอเคจากพี่ต่อและ ขอคอมเมนต์ในค่ำคืนนี้ด้วย
โอเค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  พี่เอพีต่ออ่า
แล้วสามแสนหนึ่งกับปิดตาพ่อแก้ว ไม่มีต่ำกว่าล้านครับ
ยอมรับใจท่านพี่ตูนตูนครับสุดยอดอ่า ยินดีด้วยครับอ่า
แล้วต้องมีจานนะ ถ้าให้ครบสูตรคือต้องมีจาน ตัดตลับ นะครับ